ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยพี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ย มาทุกคนมาก็ต่ออุ้ยลิ้นพันกันอีกแล้วมันเป็นอะไรไม่เข้าใจจริงๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Internet Cafe Simulator 2 นั่นเองนะภาคแรก ไม่รู้ อันนี้คือจะเป็นการตั้งชื่อร้านใช่ไหมมาผมจะตั้งชื่อร้านว่าพี่น็อตละกันเพราะตอนเด็กๆผม มีร้านอยู่2ร้าน2ร้านเนี่ยชื่อพี่น็อตทั้ง2ร้านเลยแล้วก็ มีประสบการณ์ทั้งดีและ ระยำ <laughs> อย่าใช้คำว่าแย่นะใช้คำว่าระยำตำบลกับ2ร้านนี้โอ้โหบ้านเราก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เราทำงานมาเยอะ เสียตังค์หลังตู้อุ้ย อุ้ยเหลือง <laughs> เหลืองอ่ะใส่รองเท้ากันแล้วกัน อ้าว อ้าว อ้าวโอ้โหรองเท้าเอาไม่เป็นไร คนเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าเสมอไปหรอก การเดินมันต้องสัมผัสกับธรรมชาติบ้างโอเคอ๋อเรียกลิฟต์มา ไปชั้นหนึ่งแล้วกัน ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ นี่น่าจะเป็นร้านเราสินะไป มันไปขาย KFC มาขั้นตอนแรกเราก็คงต้องทำความสะอาดกันแล้วกัน หยิบไม้ขึ้นมา โอ้โหอ๋อมันต้องเป็นจุดตรงจุดไงเราหาเรื่องไม้ผมไม่ โอ้โห คนชอบอะไรต้องดีก่อนโอ้ยอะไรมันพี่อะไร โอเคเอามาเอาโอเคอันนี้ของเราเนี่ย เอาอะไรเนี่ย อ๋อแล้วช็อตนี้เห็นหน้านะ40,000ตอนนี้40,000ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงอันนี้คาวาอี้หรือเปล่า ผมเห็นอย่างนี้ผมนึกถึงพี่น็อตอะ ว่าแล้วว่าทำไมเจ้าของร้านเกมติดพนันเยอะ มันมีแบบนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยถามหน่อยคนที่เปิดร้านเกมมาก่อนมันมีแบบนี้จริงๆเหรอ ว่าอยู่ทำไมพี่น็อตแกเป็น มันแบบนี้นี่เองสินะ อันนี้น่าจะเท่าทุน อันนี้น่าจะอันละประมาณ5 บาทหรือเปล่า อะ What อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ละ มันต้อง เฮ้ย โอ้โห อย่างที่คุณตาบอกจริงๆ การพนันไม่ได้ทำให้ใครรวยนะหลานเอ้ย อ้าว แล้วที่คุณตาถูกหวยนี่คืออะไร เว็บนี้มันโกงแล้ว เว็บนี้มันโกงแล้ว แต่เราก็ยัง เท่าทุนหรือเปล่า มา เราเปิดร้านเกมกันดีกว่า แต่เครื่องนี้คือแรงจัดเต็มเลยนะ 2,000 2,300 โอ้โหหมดไส้หมดพุง อ๋อ นี่เมาส์ ของมันจะไม่หายเหรอ มันต้องตั้งอยู่ตรงเนี้ย แป้นพิมพ์ เดี๋ยวแป้นพิมพ์เอาไปไว้แล้วกัน <laughs> ร้านเราทำไมมันเงียบเหงาจังเลย มันไม่มีใครเลยเหรอ อ๋อ ยังไม่เปิด โอ้โห ก็ว่าอยู่ ลูกค้าไม่มีก็ไม่เปิดร้านจะมีได้ยังไงล่ะลูกค้านะฮะ อ่าฮะ You have computer the touching message เดี๋ยวเราแคป เราไม่เก่งอังกฤษแต่เราแคปไปแปลได้ เอา เฮ้ย เฮ้ย ออก ไม่ เฮ้ย โทษทีลุง ลุงอย่าเพิ่งมาห้าแถวนี้ เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็น ใคร คนนี้หรือเปล่า ผ่านหมดเราไม่สนใจตอนนี้ โอ้โห มันถือแล้วมันวิ่งไปเลย ไม่รู้มันถืออะไรไปอ่ะ โอ้โห ขาตากลางวันแสกๆ โจรปล้นตอนกลางวัน โทษไม่หนักเท่าตอนกลางคืน รู้เรื่องนี้สินะ มา อย่าให้เจออีกรอบนึงนะคุณตำรวจทำงานหน่อยดิ ปาไม้กันแล้วกัน มันขโมยอะไรของเราไปอ่ะ ขโมยเก้าอี้ โอ้โห มึงขโมยเก้าอี้เลยเหรอ ไม่ได้ละ ไหนดูสิ โอ้โห แล้วร้านจะเปิดยังไงเนี่ย โอ้โห วันแรกโจรขโมยเก้าอี้ ไม่เหลือตังค์สักบาท โอ้ยชีวิต ไหนดูสิ อ๋อ อุ้ย โอ้76 บาท โอ้ไม่ได้ละ เราต้องกลับไปในธุรกิจเดิมแล้ว <laughs> ไม่ได้ละ เราต้องกลับไปในธุรกิจเดิม มาลูกพ่อช่วยพ่อด้วยแล้วกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาครับเก้าอี้เท่าไหร่ครับพี่61 บาทอ๋อโอเคโอเคพี่ ขอไปเลยละกันนะถ้างั้น ปิดร้านก่อนทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย ศูนย์อ๋อ ฉันรู้ว่านายทำธุรกิจคาเฟ่อยู่ที่นี่นะแต่ว่าถ้านายอยากจะสร้างเครื่องขุดบิตคอยอยู่ที่นี่แล้วก็ในเมืองแห่งนี้ นายต้องฮะ What อะไรตำรวจ คือเขาบอกให้เราเอา อะไรเนี่ยฮะ โธ่ คนไม่มีตังค์อยู่แล้วจะมาตังค์เนี่ย หมดเนื้อหมดตัว คือเขาบอกให้เราจ่ายเงินทุกคนจ่ายเงิน100เพื่อจะ ทำที่ขุดบิตคอยในเมืองแห่งนี้โอ้ขาใหญ่เลยเราอะโดนไม้ สักหน่อยไหมโดนไม้สักหน่อยไหม ไอ้ตำรวจนี่ก็ตามจังเลยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ชื่อว่าเมืองอะไรเนี่ย บราซิลหรือยังไง โอ้ยกลับห้องฉัน ฉันเพลียมากเลยโอ้โหบ้านก็รู้ทำไมเตียง <laughs> มันอยู่ตรงนี้ บ้านก็ดูดีแต่ทำไมมึงไม่ซื้อเตียงให้มันดูดีกว่านี้หน่อยฮะ โอ้ มา วันวันฝันอยู่ในเตะขอบเตียงเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยว่าทำไมเข้าโรงพยาบาล บาดพยักกินแน่นอนโอ้โหดูสนิมนี่ทุกคน ไปไปไปเปิดร้านกันต่อ ไปตังค์ไม่มีละ วัยรุ่นสร้างตัวมันก็ต้องอย่างนี้แหละวัยรุ่นสร้างตัว สติกเกอร์ท้ายรถเดี๋ยวเคยเห็นวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยเฮ้ย มา ไป เอ้ยเช้าสดใส แสงอาทิตย์ต้อนรับมา เช้าอันสดใสเนี่ยแสดงว่าวันนี้มันต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนมาไหนขอดูหน่อยสิ ไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิโหลครับเราขอนั่งหน่อย มาครับมา โหเอาไฟขึ้นก่อนละกัน <laughs> แดดยามเช้าในเกมแต่ตอนนี้ บ้านผมฝนตกทุกคน โอ้โห9 โมง นอนตื่นอย่างกับชีวิตจริง นี่มันเราหรือเปล่าเนี่ย ใครอยากใช้เน็ตอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งจำเป็นนะทุกคน มือถือเนี่ย มันก็จำเป็นเหมือนกัน แต่ว่าคนเราเนี่ยมีรายงานมีนั่นนี่นู่นมันก็ทำในมือถือว่าจอมันเล็กมาร้านเน็ตเปิดครับร้านเน็ตเปิดเปิดเปิดร้านเน็ตเปิดแล้ว <laughs> ตะโกนกันเหมือนคนได้ยิน พี่ร้านเน็ตเปิดแล้วนะพี่ ร้านเน็ตเปิดแล้วครับร้านเน็ตเปิดแล้วครับร้านเน็ตเปิดแล้ว ลุงร้านเน็ตเปิดแล้ว ร้านเน็ตเปิดนะครับร้านเน็ตเปิดร้านเน็ตเปิดร้านเน็ตเปิด เดี๋ยวต้องไปที่ฟิตเนสเนี่ย คนเพื่อสุขภาพไอ้คนนี้หรือเปล่าเนี่ย ร้านเน็ตเปิดแล้วนะครับร้านเน็ตเปิดแล้วนะครับโดนัลด์ทรัมป์เหรอ โอ้ ได้ยินข่าวว่าโดนแบนทวิตเตอร์ไม่ใช่เหรอไปเล่นเกมผ่อนคลายสักหน่อยไหมเราอะ ร้านเน็ตเปิดแล้วนะครับร้านเน็ตเปิดแล้ว เจ็บคอ ไม่ไหวเจ็บคอ อ๋อลูกค้าโอ้โหได้ผลทันทีเลยทุกคน ได้ผลทันทีเลยมาครับเชิญครับโอ้โหพี่คนนี้ที่เราไปบอกเขาไงโอ้ยมาพี่ ไม่ต้องห่วง แอดพรูฟไปเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงเงิน อ๋ออยู่ด้วยกันนานๆพี่อยู่ด้วยกันนานๆไม่ต้องรีบไปไหนคนกันเองทั้งนั้นโอ้โหกดผิด อ๋อ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อย่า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  อย่าอย่าคิดจะชิ่ง ไม้เบสบอลมันมีไว้ทำอย่างนี้รู้หรือเปล่า ปังทำความสะอาดกันแล้วกัน โอ้โห แต่ชิ่งไม่พอแถมทิ้ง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  ทิ้งรอยไว้เรี่ยราดด้วยโอ้โหเสียงตกล่อง อะไรเนี่ยคนเราเนี่ยฮะ โอ้โห เล่นเกมนี่ไม่คิดจะจ่ายเงินเลยละเนี่ย ร้านเกมเนี่ยมันไม่ใช่ ร้านที่มี ของฟรีอะไรขนาดนั้นนะฮะ มาครับเชิญครับเชิญครับโอ้โหไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบมีเครื่องเดียวไม่ต้องกลัวคนแย่งครับ คนนั้นหรือเปล่าเนี่ย ไอ้คนเนี้ยจำได้ทุกคน มองหน้าเราอะมองหน้าเรามองหน้า มองหน้า ก็มันขโมยของอะไปคุยกับมันดีๆทำไมอะมันขโมยของอะ ขโมยของเราอะทุกคนเฮ้ยเราเปิดคอมให้ลูกค้าหรือยังเราเปิดคอมให้ลูกค้าหรือยัง โอ้ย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 เกือบไปแล้ว อย่านะอย่านะอย่านะ เชิญครับพี่เชิญครับโอ้โห ไม้เบสบอล <laughs> ไม้เบสบอลมันจะเข้าไหมเนี่ย มันจะฟาดแล้วมันจะกระเด็นมาโดนหน้าหรือเปล่าเนี่ย แขนนี่ใหญ่กว่าขาเราอีกมั้งเนี่ย ไหนดูสิขอดูสิลูกค้าเขาทำอะไร นั่งจ้องจอ เพื่อ เหงาเหรอพี่มาคุยกับผมไหม มาเรามานั่งคุยกันไหมเป็นไงทางบ้านไม่สบายหรือยังไง ไม่อยากอยู่กับเมียเหรอ ฮะ สกึบไหมเราอะ <laughs> สกึบไหม หรือยังไงปรึกษาได้นะพี่นะ คนเราอะ เวลามีปัญหาอะไรอะมันก็ต้องมีคนอยู่ข้างๆเนี่ยมาเราอยู่ข้างกัน ไม่ต้องกลัวพี่พูดมาได้เฮ้ย พูดมาเลย ไม่ต้องกังวลหรอก ดีกว่ามานั่งจ้องจอเล่นมาอย่างน้อยเราก็คุยกัน คนกันเองทั้งนั้นเราอยู่ตรงเนี้ย เอา เฮ้ยเราไม่เปิดคอมให้ลูกค้าโอ้โห โอ้โหลืมเปิดคอมให้ลูกค้าแล้วก็จะเล่นได้ยังไงเนี่ยเว้ยเลย โอ้ยโมโหตัวเอง โอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมมันไปจ้องจอทำไมมันไปจ้องจอโอ้ว่าอยู่ทำไมพี่จะจ้องจอนั่งจ้องจอตั้งนานลืมเปิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ร้านเกมเรายังมีนะครับร้านเกมเรายังลงโปรแกรมเกมหน่อยสิ
Ah, whoa.
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ แอดพรูฟ แต่เราลงเกมหน่อยสิ เอา ไฟดับ เอาพี่ ไม่จ่ายจริงเหรอ ไม่จ่ายจริงเหรอพี่โอ้โหแขนเนี่ย ไม่จ่ายจริงเหรอ สักหน่อยไหมเหรอฮะ สักหน่อยไหมเหรอฮะเราอะ สักหน่อยไหมเหรอฮะ โอ้โห หวดหนึ่งได้ถึงสอง โอ้ย วัยรุ่นฟิตเนสนี่มันอันตรายจริงๆลงอะไรดี ลงเกมยิงปืนแล้วกัน ลงเกมยิงปืนไปหนึ่งเกม โอเคน่าจะติดตั้งแล้วเรียบร้อย เปิดนะครับร้านเหลือ 2.8 ดาวแล้ว กากบาทเดี๋ยวเราเอา2เกมไปเลย Among Us Among Us อันนี้น่าจะเป็น เคโทสหรือเปล่าก็รบอ PUBG เราเอา Among Us ไปเลยแล้วกันแต่ว่าฟีฟ่านี่ต้องมี ไม่มีไม่ได้อ่ะ2เกม2เกมเลยลูกค้า เปิดนะครับเปิดร้านเปิดอยู่นะ โอ้ยเสียงไม่ไหวละ เรียกลูกค้าทั้งวันเฮ้ย ปุ่มคิวปุ่มคิว ด่วนด่วนด่วน นี่ไง นี่ไงนี่ไง คนเราอะ อาชีพสุจริตก็มีนะน้องนะ อย่าคิดสั้นขนาดนั้น เอาพี่เอาพี่ชิ่งอีกแล้วเหรอเนี่ยพี่ชิ่งอีกแล้วเหรอ เป็นอะไรวะคนในแถวเนี้ย คนแถวนี้มันเป็นอะไรคนแถวนี้มันเป็นอะไรนั่งอยู่ตั้งนานชิ่งกันเลยเฉยๆเลย โอ้ โหเจ๊นี่ เจ๊ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะเจ๊ โทษเจ๊ วิ่งกันวิ่งกัน เดี๋ยวเราวิ่งไปเอาไม้เดี๋ยวเราวิ่งไปเอาไม้ เดี๋ยววิ่งไปเอาไม้เจ๊น่าจะโดนลูกหลงจากไอ้ที่เราตีไปหรือเปล่า เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เจอเดี๋ยวเจ๊เจอ ดาวหนึ่งอ่ะ เอาตำรวจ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 เสียค่าปรับไป โอเคโอเคโอเคไม่หนี แต่จ่ายเข้าไปจ่ายเขา เราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิดไปเขาลงใบสั่งไว้ให้เราไงนี่ไง30 บาทโอ้ธรรมดาชิวๆเราไปต่อยเขาอ่ะจ่ายไป ทำผิด หนีไม่ทันไม่ใช่หรอกมีลูกค้าอยู่ <laughs> ไม่มีลูกค้าเอ้า เดี๋ยวนะ เครื่อง เฮ้ย เมื่อกี้อะไรเนี่ยเครื่องคอมก็มีเครื่องเดียวแต่เราแอดพูไป2 ครั้ง หรือว่า มันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่แถวนี้ อย่าบอกนะว่า พี่พาใครมาด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยพี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ย เฮ้ย ลูกค้ากูตายเลย เอ้ยมัน โอ้โหที่นี่มันเถื่อนว่ะแม่จริงมันอยู่ไม่ได้เลยเนี่ย ปิดร้านก่อนปิดร้านก่อนไม่เอาไม่เอาปิดร้านก่อนปิดร้านก่อน โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเจอ มัน เจอดงระเบิดอะ คาร์บอมอะ ไม่ไหวอะ โอ้มันเถื่อนขนาดนี้เลยเหรอฮะวัยรุ่น ไม่เป็นไรโคมไฟติดใหม่ ยังมีเรื่องดีๆอยู่เดี๋ยว โอ้โหลูกค้าเมื่อกี้ ฮะ ลูกค้าเมื่อกี้อย่าบอกว่ามา2 คนที่เรากดแอดพูไป2 ครั้ง แต่เขาตายแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ตอนเล่นเสร็จเขาบอกว่าร้านเราดี หรือว่าเขายังอยู่แถวนี้ ไม่นะ โอ้ไม่ได้ละ คืนนี้เลิกงามยามไม่ดีแล้วเดี๋ยวขอไป พรมน้ำมนต์กับหลวงปู่กันแล้วกัน ไป ถึงลูกค้าจะเป็นคนดีแต่ว่า เราเป็นผีกับคนไม่น่าอยู่ด้วยกันได้แล้วขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน เอาทำอะไรผิดวะยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ไอ้ตำรวจเนี่ยมันยัดข้อหาเนี่ย โดนไม้หัวสักทีไหมเนี่ย โอ้โหเห็นเป็นไม่ได้เลยมันอะไรเนี่ยฮะมันอะไร เมืองนี่มันเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ ทั้งผีทั้งตำรวจ <laughs> ทั้งระเบิด ทั้งขโมยโอ้ย นี่มันดินแดนอะไรกันเนี่ย เฮ้ยแล้วบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย จะไปหาหลวงปู่ก่อนไม่ได้วันนี้ มันโหดร้ายเกินไปโดนคาร์บอมลูกค้ายังอยู่แต่ว่าถึงลูกค้าจะเป็นคนดีแต่ผมอยู่กับผีไม่ได้นอนก่อนแล้วกัน เป็นเช้าที่สดใส ขอเอาพระไปด้วยกัน มันต้องมีเครื่องรางของขลัง เครื่องรางที่หลวงปู่ให้มาโอ้ติดไปไม่ได้เหรอ แต่ถ้าเราเอาไปด้วยมันจะ ไม่มีใครคุ้มครองที่ตรงนี้ เดี๋ยวผีตามมาไม่เป็นไรให้ผีอยู่ร้านก็ได้ ก็ยังดี ไป เหนื่อยกับเมืองแห่งนี้มันอะไรกันเนี่ย เมืองที่เราอยู่มันเป็นอะไร ผู้คน ต่างจันไร โอ้โหอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว มาไม่เป็นไร คนดีๆก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่ใช่ไหมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นี่ไงผู้คนดีๆยังมีอยู่ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสักหน่อยไหม โอ้โหโอ้โห ขอถอนคำพูดเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ อะไรเหรอ เสีย100 บาทเพื่อที่จะเข้าไป โหดูจากไม้พี่แล้ว ผมว่าไม่น่าจะธรรมดาเฮ้ยทำไมมันค้าง โอ้โห100 บาท ฮะ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย เชิญครับเชิญครับอ๋อนี่ไงลูกค้ามาแล้วโดนัลด์ทรัมป์ เกมให้เล่นอยู่เนาะเดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์กิจกรรมปกติเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ฮะ ประธานาธิบดีเขา กิจกรรมยามว่างอ่ะมา อย่าชิ่งนะท่านนะอย่าชิ่งนะ โอ้ไม่ชิ่งอยู่แล้วคนอย่างทรัมป์เนี่ยไม่ชิ่งหรอก เงินเหลือๆเราก็น่าจะปรับขึ้นได้แหละเพราะคอมเรามันแรงไงลิ้นพันกันอีกแล้วเพราะคอมเรามันเฮ้ยอย่า โหมัน อะไรเนี่ยฮะ ไหนดูสิโอ้โหกลิ่นระเบิดมันแรงเนาะ กลิ่นข้าวเหมาดินปืนมันยังอยู่อยู่เลย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้อง ฉีดสเปรย์สักหน่อย ฉีดไปครับฉีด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 โอ้ลูกค้ามาแล้ว มา โอ้พี่คนนั้นไง แอดพรูฟไปก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันอะไรเนี่ยฮะมันอะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยฮะมันอะไรมันอะไรมันเป็นอะไรไอ้สองคนเนี้ยไอ้สองคนเนี้ยไอ้สองคนเนี้ย ไอ้สองคนเนี้ยไอ้สองคนเนี้ยอย่าให้เห็นอีกนะ เห็นเมื่อไหร่จะใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ไหวจริงๆโอ้โห นายทำให้เมืองนี้อยู่แย่จอนนี่ โอ้ดู YouTube ด้วย ดูช่องไหนครับพี่ดูช่องไหนครับ ช่อง JJBBXX เนี่ยพี่พอเราจะรู้จักไหม <laughs> อ้าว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  พี่ เอ้ยตำรวจ ทำไมไม่มาจับคนนี้ทำไมไม่มาจับคนนี้เนี่ยเขาชิ่งเงินเนี่ยเขาชิ่งเงินผมเนี่ยพี่รู้ไหมโอ้โหทีเดียว What? What the โอ้ damage มันรุนแรงจริงๆ มา เอาไม่ได้เงินแล้วเหรออ๋อ มาไม่ได้เงินไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็สั่งสอนให้มันได้รู้ มาจากสำนักไหนวะนั่นวิชามันแข็งแกร่งจริงๆเรียนมวยมาหรือเปล่าเนาะ ไอ้สองคนนี้เนี่ยมันรู้จักกันแน่ๆมันรู้จักกันแน่ๆ โอ้ยทำไม มันไม่โดนรู้จักกันแน่ๆไอ้สองคนนี้ มาโอเคติเพื่อก่อไงนี่ไงคุณลูกค้าบอก ซื้อพัดลมบอกมาด้วย ฮะ จ่ายแล้วเหรออ้าว โอ้โหคนแถวนี้มันเป็นอะไรหรือเขา ยืนรอจ่ายเงินเราอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว ปิดร้านกันปิดร้านกัน นี่ไงปิดร้านตีแมวปิดร้านตีแมว ปิดร้านตีแมวปิดร้านตีแมวสเต็ปโยกเป็นไงล่ะ โธ่ ไม่รู้สันแล้วไม่รู้สันแล้ว เบียงแล้วกันประมาณนี้ ขอไปนอนหน่อยแล้วกัน ไม่ไหว แล้วไม่มีแรงชกต่อยกับลูกค้า โอ้โถ สักทีไหมเนี่ย ตำรวจไม่สนใจละเมืองนี้กฎหมายมีที่ไหนล่ะมันไม่มีหรอกกฎหมายคืออะไรไป กฎหมายใช้ได้แค่วันนี้แหละพรุ่งนี้มันก็ลืม ไป กี่ชั่วโมงกันเนี่ยเล่นมาเลยดูสิชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ ชั่วโมงครึ่งไม่เป็นไร มันเพลินนะทุกคนจริงๆมันเพลินนะ โอ้ยไม่ไหว เหนื่อยนอนกันแล้วกัน ไอ้มา ไหนดูสิ อุ้ยแรงเปิดแล้วเดี๋ยวไปลงแรงก่อนแล้วกันโอเคทุกคนขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับและอย่าลืมแปรงปันกันด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้สามารถเอาไปลง TikTok ได้นะครับอยากตัดอะไรไปสามารถเอาไปลงได้นะเพียงแค่ให้เครดิตลิงก์หรือว่าชื่อช่องอะไรประมาณนั้นแหละแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ